แล้วยังคน
เออเป็นจังไรย่านบ่
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจังเทื่อเลย
อ๋อเจ้าเคยเห็นเอื้อยตอนใด
อืม เห็นอยู่
เห็นตอนไหนเอื้อยหาเห็นเจ้าครั้งแรกดิ
เห็นในโทรศัพท์
เห็นเว็บเห็นเขาลง
เออ
เห็นเขาลงมาซอยอัน เลซอยนี่แหละ
อืม
อาสิมาเบิ่งก่อนว่าไฟมา
อ๋อแต่ว่าเอื้อยนั่นแต่ว่าตอนเจ้าอยู่บ้านน่ะเห็นเอื้อยอยู่ใน YouTube อยู่
อืม
เอื้อยชื่อหยัง
ขับแซ่ลงแล้วเขาก็บ่ได้เบิ่งซื้อ
หมดเลยเอื้อยชื่อหยัง
มู
ตายโอ้ยเคยพูดอยู่
ตัวนี้ได้ผัว
โอ้ยเหลือเพื่อได้มันเนาะอะไรจะพูดเนาะ
โดย
บ่ตั้งแต่อยู่นาอยู่บ้านตอนเจ้ายังบ่ได้มาก็ฮู้จักชื่อเอื้อยอยู่บ่
อืม อ่านเบิดเลยเบิ่งเบิด
เบิ่งเบิดเลย
หลายคนนะ
โดย
แต่ว่ามื้อเจ้าย่างมาหั่นเห็นเอื้อยอยู่เด้อเอ้าเอื้อยบุญอยู่นำสิบ่
โดย
เพราะว่าเห็นแต่ในช่องเนาะว่ามันมาจ้าเออยู่เลย
เห็นแล้วยืนถ่ายอยู่
ยืนเห็นท่าอยู่เนาะ
โดย
ประมาณจักโมงก็สิพากันกลับซะ
ก็น่าก็กลับเลยกันนะ ทำเลย
เพราะว่าเพื่อไปเพื่อมาเนาะ คือคนหลายปกติแท้บ้านน้องแต๋วมานี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่พ่อพี่น้องอะเนาะ โอ้ ดูหลายอยู่นะกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สู้ๆสุขคนก็ยินดีต้อนรับช่อง สบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะก็ทั้งสบุญก็คือ เข้ามาทั้งน้องแต๋วอีกพ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าน้องโพนสีเมื่อมื้อนี้ กลับแล้วบ่หรือว่าจังใดเพราะว่าทาง FC เพิ่นได้คอมเมนต์มาว่าสบุญเอ้ยน้องโพน ยังบ่ได้กลับเด้อเพราะว่ายังอยู่พอดีทางไอ้ น้องมาหาเพิ่นว่าเนาะโดยโอ้ว่าดียกดีใจนำน้องเพิ่นได้เข้ามาหาเนาะ น้องคนใดผู้ละบ่ผู้ที่ว่ามีผัวบ่เนาะหรือว่าจังใด เอารอถ้าเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเอ้ย เรื่อง น้องแก้ว คือว่าได้เนาะทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ก็บ่ได้อยากให้ทั้งน้องเพิ่นเมื่อได้ทั้งน้องโพนเพราะว่า9 ปี 10 ปีจะมาพ้อกันเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ยก็ ที่ว่า ความ มันแบบลนๆมาพ้อกันเนาะมันก็สิแบบแตกต่างแน่พ่อพี่น้องเอ้ยแบบ โดย เนาะกะมื้อนี้ก็ได้เข้ามา ทักทายสบายดีคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องรายละเอียดที่ว่าน้องเพิ่นมาหาเนี่ยบ่ฮู้ว่าน้องคนใดเนาะที่ว่าได้เข้ามาเมื่อวานนี่ก็โอ้ก่อน สมุนสิกลับกับน้ำตาไหลน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่ ตัวเองทำตัวเองน้ำตาไหลน้ำขาเจ้า โอ้ นั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันคักแท้ แต่ละคน ก็สิบ่มีน้ำตาอีกแล้วมื้อนี้เนาะ สบายดี อ๋อแม่นไผซั่นน่ะนี่คือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แต่งามเป็นพิเศษมื้อนี้
งามเป็นพิเศษ
ผู้ไม่เห็นแนวถือ
บ่เห็นนั่นถือมานี่บ่ บ่ เสื้อตัวนี้ก็นุ่งมาเรื่อยอยู่ได้บ่เคยท่วงมานี่มาท่วงว่างามเป็นพิเศษว่ะ
เอาได้เห็นน้ำมือเจ้าได้ก็งามเป็นพิเศษ
บ่โอ้เห็นน้ำมือนี่บ่เฝ้าให้ดอกสาวถ้าบ่ให้เดี๋ยวมันสิบ่ยอก ไผนี่แต๋ว
อันนี้น้อง
น้องคนใด
น้องผู้ติดกับน้องลา
น้องผู้ติดผู้น้องหล่าที่ว่าไปมีผัวหั่นบ่
แม่น
พอดีได้ซะ
อันนี้ผัวเพิ่น
คิดว่าอ้ายกับน้องในหน้าคือๆกันแท้
โอ้ยหน้าคนละหน้าได้
บ่ทั้งบ่เฮ็ดถ้าเบิ่งแล้วอะเนาะหน้า ผัวหน้ามุ่นคือกันเนาะน้อยๆเนาะ
โดย
ถ้าว่าคนอื่นๆมันกลายไปก็ว่าเป็นเอื้อยกับน้องแหละนี่
โอ้มุ่นแล้วเขาว่าอยากกินขนมน้ำจะก้อนจักใด
โอ้เอาซะอ่ะเนาะ
เออนี่ละแค่นี้
นุ่มนุ่มนะให้หลานเด้อขนมนะกินไล่ <laughs> นุ่มนะไว้ให้หลานนุ่ม <laughs> โดยซื้อนมกับขนมมาฝากเนาะ น้อง ผู้ไปเอาผัวบ้านอหยังอันน้องกึม เออคล้ายๆกันกับสุดใจเนาะ จักปีเลยน้องเจ้านะ
น้อง
เจ้าอะไรจักปี
17
17 ปี ผัวได้จักปี
9
เก้า
19 ปีเมีย17อ๋อ <laughs> เอาอันมีผัวตั้งแต่จักปี
หากะเอานี่
หาจะเอานี้
แม่น
เออ
หากะเอาวางเดือน 3นี่เด้
หาจะเอาหมองเดือน 3 ปีเดือน 3 ปีกายนี่บ่
แม่น
ว่าจะหาจะเอาเดือน 3มันก็ปีหนึงแล้วจะเข้าปีหนึงแล้วเนาะ อ๋อน้องโพนเมื่อวานนี่กำลังคิดฮอดพอดี มื้อนี้มาหา ได้เฮ้ยเปลี่ยนใจเด้อบ่กลับเลยมื้อนี้ มื้ออื่น
ว่าสิเมื่อปะเอื้อยแล้ว
โอ้คิดว่าสิบ่เห็นนะได้มื้อนี้
เมื่อนั้นนี่คนนี้มันจะมาให้ห้องอยู่
ให้ห้อง บ่
จะได้ยืมรถเขามา รถพระเจ้าก็เอ้ยเอามืออัน มือแจกเขาอยู่บ้านหง
บ้านอาหง อาหงทางเลข 10พี่ โอ้
ทางค่ายทหาร
เอ้ยผ่านอยู่เมื่อวานนี่ก็ผ่านบ้านอาหง อาหงน้อยอาหงใหญ่นี่
ห้องใหญ่
เลย
อยู่ในพุ่น อยู่ทางบ้านดงดอกไม้พุ่น
มีรถเมียก็ให้อยากมาหาอ้ายหาเอื้อย ได้พามา
อยู่เพิ่นจะพามาเมื่อวานนี่แหละมันบ่มีรถล่ะ เนี่ย บ่มามื้ออื่นจังมื้อจังไปก็ได้
เดี๋ยวมิดบ่บัดนี้ เมื่อกี้เราหายอยู่ บัดนี้เจ้ายั่วว่าสิพาเมื่อรถมิดบัดนี้
ให้ อืม
โลนเติบบ่เราหายอะ
บ่ได้เดินไม่ได้นะ
เอายังยั่ว
บ่ได้เอายังได้เหนียวน่ะป้าเรามีดเองคั่นแหละ <laughs> เขาก็เป็นเด็กน้อยนะหาซื้อขนมมา
โอ้ เออเอาคำเว่าเนาะคำว่าว่าบืนจังเมื่อ เออเจ้าเป็นผู้ไทยว่าเจ้านะ
โดย
เออคำเว่าแบบเนอๆแบบผู้ไทย มืออื่นจากเมื่อ อดเอาน้องเอ้ย <laughs> แต่สิเมื่อได้มียังใส่สู้น้องกินแต่มาแต่เช้าหุ่นบ่
โอ้มาแต่เช้า
เออนอนอยู่พี่ก่อนบ่วันนี้
ๆหมอกลับตอนนั้นก็กลับแหล้ว
อื
อยู่พุ่นก็
ม
มีดองมีหยังผู้แหนผู้อันนั้นเขาเด้
ปลูกแขน
แจก
เออบ่ได้ปลูกแขน
แจก
แจกข้าว
มาแจกเขา
เออเนาะคือกับชุดใจดีแล้วนะเราคิดเห็นแต่วิทย์คิดว่าชุดใจมาหาได้นี่ บัดน้องโพนคือบ่คือกันกับน้อง บัดโพนนั่นดังแบบเดียวกับอันน่ะแต่วบัดนี้ ช่วงกระแทหน้าลายบ่ล่ะ <laughs> แล้วก็มีแบบเป็นแต่เพลงอีกแบบนึงเนาะเว้าลายแล้วก็ นะ โอ้คิดว่าน้องโพนกลับปะแล้วอ่ะเมื่อวานนี่เฮ็ดให้เอ้ยน้ำตาแตกน้ำเมื่อวานนี่ตัวเองถามตัวเองหายน้ำ วันนี้มาวันนี้เห็นก็ดีใจเลยคิดว่าเมื่อปะเลย
ว่าสิเมื่อแล้วเพิ่นว่าถ้าน้องมาก่อนว่าน้องสิมาหามื้อนี้
อ๋อ
ก็เลยท่า เพิ่นบอกก็บ่เห็นหน้าแล้ว <laughs> เมื่อแต่เช้า
โอ้ยวันน่ะโทรมาหาว่าสิมาหาเอง
โดย
อ้ายสิเมื่อกับบ่มีรถ กะถามอยู่เมื่อวานนี่เนาะ
เพิ่นจักว่าอ้ายสิเมือแล้วว่าให้อ้ายอยู่ก่อนมื้อนี้
มื้ออื่นจังมื้อเพิ่นว่าสิลงมาหาว่ะ ข้อยก็ว่าสิไปอันเทเฮิรนกับเพิ่นแล้วมื้อนี้ว่าเขามาหาตั้งแต่เช้าๆพู้นเออสิซอยจังลงไปบ่เจ้าไป9โมงจังลงไปเทเฮิรนเนาะ
เพิ่นบ่ให้บ่เทเฮือนเพิ่น
เขามาหาเด้
เทแบบใดเฮือนตั้งว่าเทถิ่มเลย
เอาแล้วเทพื้นเฮิรนนี่แหละ
เทพื้น โอ้เทพื้น
ไปประเทศทิมเนาะ
<laughs> หยอกชื่อว่าชุดเจ้าหัวแหละชุดเนาะ ดีใจว่าเห็นนั่นอ้ายเอื้อยพร้อมหน้าพร้อมตากันนะนี่
ดีใจ
ชื่อหยังก็เจ้านะ
ละมุน
น้ำมุด
แม่น
หมักน้ำมุดกินนี่บ่หมักยางๆละลายนะ
แม่น
โอ้ <laughs> น้องน้ำมุดเนาะหรือว่าหมัก บางบ้านมันก็เอิ้นหมักนุ่ม หยังหมักน้ำนุ่มเออหมักน้ำนุ่ม แต่ว่าเราเอิ้นว่าหมักน้ำมุดกินได้ปากมุม เนาะ
มันก็นุ่มได้ถ่าเสียงก็มุมมัน
<laughs> ถ้าใส่กันมุมเลยเนาะมันจะกินได้ชื่อดิ แต่งงานกันแล้วบ่นี่น้อง
หากะขอ
ขอแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงาน
ถ้ามีเงินมีคำบ่แล้วจะแต่ง
แพงบ่ค่าสินสอดหมด ค่าว่าแบบอันทั้งพ่อแม่ผัวมาขอนี่แพงบ่
พ่อนั้น 35
35 ล้าน
คำ 2 สลึง
คำ 2 สลึง
ควาย 2 โต
ควาย 2 โต
มีควายบ่
ฮีตแบบฮีตบ้านเพิ่นแน่เนาะ ต้องมีควาย
บ้านนั้น นาไรน้อยมีควายมีนะคันบ่มีควายก็เอาโง่ก็ได้
แบบว่าเฮาบ่มีเฮาก็เว้ากันคุยกันเนาะ
บ่มีก็คุยทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นสิเว้าแนวใดแนวใดก็
35 ล้าน
ก็ฟัง
คำ 2 สลึง ควาย 2 โต คือ 35 ล้านนี่บัตรแต่งนี่ปงบาทเดียวได้บ่
ปงบาทเดียวเลย
ป้าโตตายโลดดีแต่เอ้ยบ่มีลูกผู้ชาย มีแต่ลูกผู้หญิงจักได้สิไปแต่งผู้ชายเอาจักเนาะ
ภายในมีลูกผู้หญิง มีลูกผู้หญิงนะ เอามาเฮ็ดเอง คันผู้ชายไปสู้
แต่ยังบ่ได้มีลูกบ่อยู่ร่วมกันนี่ ยังบ่มียังบ่พร้อมบ่หรือว่า
ยังบ่พร้อมเฮากินยาคุมก่อน
แบบเฮายังบ่แต่งงานแต่งหยัง
เงินก็ยิ้มเปื่อยๆแล้ว
<laughs>
ผู้ใดหาที่มันสิ
ฮะ
ผู้ใดหาที่มันสิลำบากผู้ใดหับก็มันก็เปื่อยๆจังซี่
แม่น เงินค่าสินสอดเพื่อสิจุบเนาะ
คำมันเท่าใดสลึงหนึ่ง
รถคันนี้บ่ขี่มาน้อง
โดย
ยืมเพิ่นมาติ
ยืมเพิ่นมาเพิ่นใกล้ๆนั่นแหละ
เพิ่นให้
เพิ่นให้ยืม
ให้ยืมชื่อว่าบ่ได้ให้เช่าทำเช่านี่ต้องเสียเงินเนาะทำยืมนี่คือแบบยืมแล้วไปคืนเพิ่นเติมน้ำมันให้เพิ่นเนาะ
เอามาแล้วเติมน้ำมันให้เพิ่น
บ่เติมบ่ยากเว้ยบ่จำเจ้าบ่อยากอยู่ติ
ว่าจะขี้ข้าจะยูได้ข่อยแต่บ่ได้ดุยูวันนี้ก็ออกไปเติมมา 30
30นี่ฮอดบ่บ้านเจ้าจากนี่ไปหุ่น
ฮอด
ฮอด อ๋อ มาตั้งแต่ฮอดพี่จักโมงแต๋วน้องมาฮอดนะ
8 โมง
8 โมง
8 โมงมาฮอดนี่ ฮอดตาตาล
6 โมง
6 โมง
ของบ้าน 6 โมงมาพี่ 8ฮอดพี่ 8 โมง อ๋อเนาะ
และรถบ่ได้ว่า
2 ชั่วโมง
คันแล่นรถไวนะ 3 ชั่วโมงละฮอดแล้วอันนี้มันล่มแน่คันมันบ่ล่มใครแน่
ใครอยู่ตอนเจ้าแล่นมาพี่บัดแล่นขึ้นบุ่นมันสิยะมันหย่อลมเลยเนาะตอนแล่นลงมานี่ใครอยู่ บัดเฮาแล่นมาขากลับพุ่นมันสิยะ เห็นอัน คือทั้งพ่อเนาะแบบอันเวลาทานั่งมันยังอะนะแบบยิ้มนะเบิ่งได้คือไผนะคิดพ่อทั้งพ่อ แต่ว่านั่งเพะอันนั่งคู่กันนี่ว่าทั้งพ่อด้วยได้นี่
มันมาเช้านี่ <laughs> มาเมื่อวานนี้เพิ่นอย่ามาวานเฮาเทกันเฮาแก้ค่าแก้ดินทรายให้เขา สองมื้อ มื้อนี้ก็หมู่โทรนำมาผู้แหนหมู่อีกมื้ออื่นเอ้าเอาอีกแล้ว จักสิเอาเงินมาใส่พระเจ้าก็บ่มีนะ
ไปผูกแขนเขาบ่ได้หาว่าให้ผูกเงิน เขาหาผูกแขนจะเอาแต่พายผูก
โอ้ยตามแล้วเนาะจะพูดหยังก็พูดเฮ้ยเนาะ
เออ เจ้าบ่ได้ระบุว่าให้เอาเงินมาผูกเจ้าบอกหาผูกแขนถ้าก็เอาไพ่แล้วผูกแขนนี่ก็พอเลย
บางทีก็ไป ขอหมู่ได้มื้ออื่น เขาไปซุ่มบ้านนี้อยู่บ้านพังโฮนี้มาซุ่มบ้านพังโฮนี้
ผูกแขนเอาผัวเมียนี่บ่ เออ ตั้งแต่เนาะไอ้เอื้อยย้ายมาอยู่นี่อันน้ำมุดมาจากเถื่อแหละ
มาสองเทื่อ
เขาก็มาเท่านี้
ย้ายมาอยู่นี่หม่องใหม่นี่แหละ
มุงไม้นะหากะมาหากะมานี่
อ๋อหม้องใหม่นี่หากะมามื้อนี้
โอ้ตะกี้หันอยู่พุ่นบ่
เพิ่นจะมาก็ เพิ่นจะมาเมื่อวานนั้นแหละอ๋อพระเจ้าว่ายังที่ยังเกณฑ์ทรายเขาสองมือไปเกณฑ์ทราย มื้อนี้เขาก็บ่ลงไปเทเฮิรนให้เขากับ
เจ้าได้เฮ็ดเวียกหยังเจ้าได้เฮ็ดเวียกก่อสร้างนี่บ่
ก่อสร้างนี่แหละ
มาก่อยเอื้อยเจ้าแน่ซะ
เฮาฮอนก็ค่าแล้วเฮาฮับหลายโพด
สมมุติว่าก่อเฮือนขนาดนี้นี่ก่อสะอันกั้นห้องนี่ประมาณรับมันเท่าไหร่นี่เนาะ เจ้าอันน่ะเป็นลูกมือเพิ่นหรือว่าเป็นน้ำกัน
เป็นน้ำกันเลย
อ๋อคือเฮือนป้าเจ้านี่ เคยเฮ็ดอยู่บ้านนี่เท่าไหร่ก่อสองห้องแล้วก็ตั้งมงกบมีห้องน้ำ แล้วก็ตั้งบันไดมีบันได
ค่อยเฮ็ดห้องน้ำก็เว้าตั้งห้าเฮิรนก็ตั้งห้า เอาเป็นแมตแมตหนึงเงิน 30,000
โอ้แม่นหนึ่ง30,000
แม่ก็แพงนี่ เป็นแมตแมตหนึง 30,000
เจ้ากะว่าสมมุติว่าก่อขึ้นซื่อๆนี่เฮือนป้าเจ้าประมาณเท่าไหร่ จะเคยเฮ็ดผ่านมานะ
ต่ำแล้ว3 40
หึ
40
40,000คือรวมทั้งโบกทั้งเทพื้นอย่างบ่
หมอเทพื้นลายต่างหาก
โอ
ลายเป็นกะเล่คันเทพื้นก็แม่หนึง
้
10,000
ยังโหดอยู่ดิฉะ40,000ผู้ <laughs> ยังโหดกว่าทั้งพี่อีกเลยเนาะแถวเนาะ
สาวเฮ็ดนี่ กำแพงนี่แม่หนึ่ง 30,000นี่ก็ 10,000เขาคอก็
อ๋อไล่เป็นเม็ดเนาะ
ลายเป็นเม็ด
พอแต่ละบ้านนี่เพิ่นสิได้เป็นเม็ด
ลายเป็น คันเทพื้นก็ลายเป็นกะเล่กะเล่หนึ่ง15 16ก็มี 17 ก็มี
คิดว่าล่ำหมื่นนี่นะล่ำหมื่นแล้วว่าอ๋อให้พอเตียงว่า มาเลยเฮ็ดให้ป้าเจ้าเลย <laughs> ป้าเจ้ารอถ่าสร้างอย่างเดียวตอนนี้ นั่งแย่งกันนะก้อนบอกอยู่แต่ละมื้อน้องโพนมาน้องโพนเก็บขึ้นบดซะเราอะ น้องโพนเก็บเรียบเลย
เก็บเรียบเลย
เอาน้องโพนมาไม้จักสิบดดูบ่แถบนี่ตะกี้ก็กองเต็มหกอยู่แถบนี้
ยังอยู่
อ๋อ
ยัง
เนาะ
เฮ็ดผู้เดียวแล้วจะเรียก
ยังอยู่ แต่ว่ากะสิบ่ได้เอาไว้ ปูนปีนเนาะก็ขึ้นไปโฮมพุ่นหมดเลยบาทนี้ ตัวที่เอื้อยซื้อมาหั่น ฮะ หนาว คือบ่ได้หนาวปานใด
โอ้โห เจ้านุ่งเสื้อโนมเนาะ บ่หนาวบ่ได้
เอ้า นุ่งเสื้อโนมบ่นี่นะ
ขนมแล้วน่ะเนาะ
บ่ได้โนมปานใดเด้นี่นะ
โอ้ บ่ได้โนมนั่นน่ะ
ถ้าว่า
ก็เส้นลงสุดฉันนี่ก็ว่ามันหนาเติบแล้วเนี่ย ยังขี่รถยังเส้นเนี่ย
มีพี่น้องเป็นพนักงานบ่
เออ เพราะเป็นกองร้อนบ้าน
โอ้ พอใส่เสื้อยันนะ หรือว่าเจ้าเป็นเองนะ
บ่แล้ว ยังเป็นน่ะเป็นอยู่ เป็นนำพ่อแล้ว
เป็นหยังในบ้านเพิ่นนับถือแบบคือพ่อเป็นหัวหน้ากองร้อนบ่
เป็นลูกน้องแล้ว เป็นลูกน้องเขา พ่อเป็นลูกน้องเขาละ เขาแจกเสื้อให้ ไปบุญทางใดก็ไปยามไปหยังเด้
โอ้
คันพ่อบ่ไปก็ลูกไปตางก็ได้ เขาเอา
สมมุติว่าโจรมาตีกันนี่ เจ้าน่ะแล่นออกเลย
ใช่ไหมเนาะ ตาม
ไปแทนพ่อเนาะ
อีกตามเห็น อีกตามบ่เห็น
หรือว่าเขาเจ้าแบบไปงานบุญงานหยังยามได้งานแบบ
งาน
ยังป้องกันความปลอดภัยเนาะ
ป้องกัน
แบบนักเลงเพิ่นจักพอดมานี่ คนอื่นแล่นเข้า ตัวเองแล่นออกโลด บ่นี้เขาเอิ้นว่าคนฉลาดเนาะ <laughs> ผัวเมียกะ เพราะว่านี่มันไห้ดิ
ว่านี่ไห้ คืนนี้ก็ไห้เหมือน
ที่ไห้น่ะเป็นหยังอะน้อง ถามเหตุผลนะ
ไห้บ่แพ้ มันกินเหล้าเมาแล้ว เลยยกมันบ่แพ้
โอ้ ผัวกินเหล้ากินเบียร์มาเมา
แม่น
ยกผัวบ่แพ้ เครียด ไห้
เครียด
ถิ่มนอนลงอยู่พื้นว่าเป็นหยัง ยกไปเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ แบบว่าไปงานไปก็ยังนำหมู่ได้ หมู่พากินก็กินนำหมู่สิบ่ เอาบัดมาได้ไผมาส่งซะ
หน้าก็มา เขามา หมู่แล้วมาส่งในบ้านนั้น เฮ็ดในบ้านนั้น
โอ้ หมู่มาส่ง บัดฮอดหน้าบันไดซื่อ บัดเมียรับผิดชอบ เอาขึ้นเฮือนบัดนี้
ย่างขึ้นเอง ยังบ่ได้เมาครับ บันไดขึ้นไปก็ไปนอน
เอาใช่แบบเมียบ่แพ้ซะ
นอนอยู่อนาพูดอยู่นอก แล้วจูงเขานอนอยู่ใน
โอ้ ดึงผัวเขานอนในบ่แพ้นะไห้ โอ้ย เราคิดว่าผัวตีนะ
ว่ามันคือตีแหละ
ตีลูกตีเมีย ก่อนสิตี ตีก่อนโลดน้องเอ้ย <laughs> คือไอ้นี่ห่วย บอกเลยเอ้ยไปก่อน
มันตีบ้านหนึ่งสองบ้านน่ะ มาแล้วยันจำหน้าก็บ่ได้
เออ แม่นแล้ว เปลี่ยนเลยบัดนี้ เจ้าเป็นไผบ่ได้เนาะ และฮักแพงกันน้องเอ้ย อยู่นำกันได้ คิดว่าไห้ยังมาหาอ้ายหาเอื้อยนะ บ่โพดบ่หนาวบ่เจ้านะ
เมื่ออยู่
อันนั้นเขาเอิ้นมานุ่งเสื้อแขนยาวอันนั้นนะคือเฮานี่นุ่งเสื้อแขนสั้น แขนสั้นได้บ่เห็นแขนอันนั้นแขนยาว
อ๋อ แม่นเป็นเหย้า
แขนยาวคือลุงจะใส่นะ เข้าห้องน้ำ ปวดเหี่ยว
ใช่เสือ
ป้ากันเหี่ยวแต่นั่นผู้ สาวเตี้ยข่อย
โอ้ยถูกกันขายเสือกนี่
เก็บใส่กล่องไปขายนะเพาะจึงได้เงินเมือง
เก็บเสื้อพ่อไปขาย
โดย
เสื้อยีนตัวเดียวแล้วนุ่งมันน้อยสิไปขายเสื้อแล้วเมื่อพอแห้งแล้วไปชอดบ้าน บัดนี้เปลี่ยนเบอร์อื่นบัดนี้บ่น้อง
โดย
เช้าเติบบ่เมื่อ
เป็นมื้ออื่น
เจ้า
กันไม่ใช่กับมื้อนี้เราก็เมื่อแล้วอันนี้คนนี้
คัน
คนนี้
น้องบ่มาก็เมื่อแล้ว
นี่คือโทรไอ้ทั้งหมดโทรมาบอกอ้ายบ่ว่าสิมาหา
แม่นโทรหาโทรศัพท์ป้าเด้โทรหาป้าบ่มีเฟซอ้าย
กำลังสิออกไปแล้วมื้อเช้า
คือโทรหาทั้งแตวพี่บ่
แม่น
อ๋อ ได้นายบอกว่าให้อ้ายอยู่ก่อน แดะมื้อนี้สิมาหา
แม่น
แล้วก้าวเขาว่ามื้อนี้เขาว่าสิลงไปเทเฮิรนเขาได้มื้อนี้
แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าอ้ายตั้งแต่น้อย
บ่เคยเห็นเลยยังมาเบิ่ง
ตั้งแต่แม่เสียบ่เห็นหน้าอ้าย
มีตับ
แต่วันนี้สิมาบัดนี้มาเบิ่งหน้าอ้ายก่อน
แม่น
ตอนไอ้พ่นตอนเจ้าไปน่ะน้องน่ะจักปี
ประมาณ8 ปี
อันเล่านี่จะ8 ปี
โดย 8
บ่แม่น6 ปี
8
ตอนแม่ยังบ่ทันเสียอ้ายไปน่ะ เฮาก็ยังฮู้ว่าอ้ายน่ะไปเฮ็ดงาน
แม่นหก น้องหล้าห้า
น้องหล่าหาผู้ดีหก แต่ว่าเจ้าจำได้อยู่ว่าอ้ายไปเฮ็ดงาน
แม่น และบัดนี้อ้ายแม่เสียแล้วบ่รู้จักอ้ายเลย บ่ได้ยินข่าวเลย
อ้ายก็ไปเพราะอ้ายน้องก็ไปเพราะน้องแยกทางกันไป
ต่างคนต่างไป
แล้วก็มีอ้ายผู้หนึ่งอ้ายผู้ไปเฮ็ดงานเลี้ยง
โดย
แล้วก็อ้ายผู้นั้นก็ไปเฮ็ดงานแล้วเอาเมียแล้วก็เฮาก็ไปอยู่นำน้าสาว
โอ้ อยู่นำละสาวผู้ที่ว่าน้องชุดใจอยู่ตอนนี้เห็นบ่
แม่นแล้วเฮาก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วพอดีพบในเฟซในไลน์แล้วผู้นี้ก็เลยเอากัน
ไปอยู่บ้านผัวบัดนี้
แม่น
อยู่น้ำปูน้ำยาบ่ บัดนี้ก็จะเคิงบ่ได้แล้วบัดนี้สิพ่อกันอีกเนาะ คือว่านั่นแหละพี่น้องใหญ่มาแหละแตกไปบเกบกา แต่เอื้อยกับพุ่นนะอ้ายเอื้อยก็ไปเอาผัวอันอาเมียอยู่
เอ้าปีเอ้า ตะเก้าปี
บ้านนาซอนผู้ ตะไอ้ยังตะพะตะไอ้ยังเพิ่นเอิ้นนาซอนปักเซผู้ ตะพายตะค่ายบ่เพิ่นเอิ้นหยัง มันบ่เห็นบ้านพี่นางจักเทื่อมีแต่พี่นางขึ้นมาหานะคะ มันแบบมันไกลอะบ่กล้าลงไปพุ่นแหละทางบ้านเจ้าพุ่นแหละ ไกลเติบนั่นกะ เนาะ ยังคือบังเอ้ยคักแท้ ฮะ มีในใจได้หรือ <laughs> มียังอยากว่า เมื่อคืนนะว่าเรื่องมาคืนบ่าวที่ห้องเพลงเสาเหล่บรรณาเนาะ หน้าตาหน้าช่องผมนะเอาเบิ่งใกล้ คืออยู่เลย <laughs> โพนจะเคยเห็นบ่าวที่ห้องเพลงเสาเหล่บรรณาน่ะช่องไอ้น้องนะ
โดย
สไตล์นั่นเลยเนาะแบบกระล็อกกระแลกเลยนะ
ที่
<laughs> จะเคยเห็นอยู่บ่เพลงนะ
เคย
นั่นแหละคล้ายๆนั่นแหละ โอ้เราอะย่องโลปานนั่นพุ่นบ่เราอะ เฮ็ดได้มันแตกใส่มือเลย
แต่สมือยังจับไปเลย
<laughs> แล้วว่ากินขนมคือบ่แกะกินใช่น้อง ตัวพันแกะกินแต่เอาขนมใบอันนุ่มใบให้บักไอ้น้อยหัวลายนะ <laughs> ขี้ดื้อข่อยนะ ขี้ดื้อหัวลายไปแล้วบ่ประตูพาไปแล้วบ่
โดย
โอ้นอนอยู่ใน
เออได้ปะ
ใช้เห็นประตูอุ้มไปบ่กินนี่ บ่แม่นบ่
พาไปแล้วไปเรือนสาวน้ำพล
แต่ว่าน้ำไอ้มุดนี่มาหาพ่อดุอยู่บ่ ตอนนั้นเราอยู่ตูบเก่าอันไหน
แม่น
แต่ว่าย้ายมานี่หาสิมาครั้งแรก
แม่น
หากมานี่นะหากเห็นเขาลงเดิน ใน YouTube นะ เขามาช่วยเหลือเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน
เห็นเอื้อยอารมณ์ใน YouTube นี่แหละก็เลยเห็นแล้วก็ว่า
แอวมาจนสุดทาง
<laughs> เอว เออ
เฮาอย่ามาเฮา
แล้วกินรสอันพากันมาแก้กินรสขนม
มันมา
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมันจะบ่กินนะบ่ข้าวเที่ยงนะ
คิดแล้ว
กินแล้วสองเธอกินสามเธอกิน
โอ้
ยังแต่ข้าวแรงมันให้มันไปกิน
อย่าอยู่อย่าอยู่หึงได้สับเปลืองข้าวได้สองเทื่อสามเทื่อกินได้ <laughs> น้องเราน้องเคยน้องแตวว่าเอ้ยบุญเด้อว่ากวนได้หรอวะ
แม่ไว้ที่เด้อ ข่อยนี่แหละสิเปลืองเราอยู่หลายมื้อแล้ว
บ่ตั้งแต่เช้ามานี่มีคนมาถ่ายก็ว่ากวนแบบซี่อยู่บ่
หมอเฮามาสู้เอาแล้วตอนเขามาถ่ายพุ่นแล้วเฮายังพุ่น
เออเป็นจังไรย่านบ่
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจังเทื่อเลย
อ้าวเจ้าเคยเห็นเอื้อยตอนใด
เห็นอยู่
เห็นตอนไหนเอ้ยหาเห็นเจ้าครั้งแรกดิ
เห็นในโทรศัพท์
เห็นแบบเห็นเขาลง
เออ
เห็นเขาลงมาซอยอัน เลยซอยนี่แหละ
อืม
อาสิมาเบิ่งก่อนว่าไฟมา
อ๋อแต่ว่าเอื้อยนั่นแต่ว่าตอนเจ้าอยู่บ้านน่ะเห็นเอื้อยอยู่ใน YouTube อยู่ เอื้อยชื่อหยัง
ตักแซ่ลงแล้วเขาก็บ่ได้เบิ่งสิ
หมดเลยเอื้อยชื่อหยัง
รู้
ตายโอ้ยเคยพูดอยู่
ตัวนี้ได้หัว
โอ้ยเหลือเพื่อได้อันเนาะอะไรโพดเนาะ
โดย
บ่ตั้งแต่อยู่นาอยู่บ้านตอนเจ้ายังบ่ได้มาก็ฮู้จักชื่อเอื้อยอยู่บ่
อ่านเบิดเบิ่งเบิด
เบิ่งเบิดเลย
หลายคนนะ
โดย
แต่ว่ามื้อเจ้าย่างมาหั่นเห็นเอื้อยอยู่เด้อเอ้าเอื้อยบุญอยู่นำสิบ่
โดย
เพราะว่าเห็นแต่ในช่องเนาะว่ามันมาจ้าเออยู่เลย
เห็นแล้วยืนถ่าย
ยืนเห็นท่าอยู่เนาะ
โดย
ประมาณจักโมงเอ้ยสิพากันกลับซะ
ก็น่าจะกลับเลยกันนะ ทำเลย
เพราะว่าเพื่อไปเพื่อมาเนาะ
เพราะว่ามันไกลนะคำท่านบ่ไกลบ่ได้กับใครแน่ อันนี้พวก มันวิทย์ดงเห็นแบบพวกเฮาทั้งมันดงกึมเฮา
โอ้เอ้ยเคยเห็นแล้วเธอหนึ่งมื้อนะ ตั้งเขาบ้านเจ้า คุมปุ้ย
ลำวงเลยวะ
เออ
อันนั้นก็ยัง คันเขาบ่เกตนะไม่ให้เลิกกว่าหัน
เด็ เพิ่นเกตแล้วบ่ตอนนี้
เกตแล้วเขาเกตเมื่อตอนนั้นก็ ใกล้สิฮอดบุญนี่เด้ เขาเชฟบุญธาตุนี่
อืมบุญถาดยุนกึม โอ้แต่อยากไป
3 มื้อ 3 คืน
สามมื้อสามคืน
สามมื้อสามคืนวง
โดย
นุ่งบุไทยรัชวงศ์ลง
อ๋อ
ที่ก็เสียงเดิน
ขนาดบ้านธาตุอยู่ใกล้ๆบ้านเอื้อยยังไม่ได้ไปธาตุอิงหังเลย <laughs> 7 มื้อ 7 คืนเลย มื้ออื่นมื้อสุดท้าย เคยไปบ่บุญธาตุอิงหัง
ไปอยู่หาไปบ่ได้หลายบ่ได้ไปน้ำมูน้ำคูนี่แหละ
หิวข้าวอีกไปจักอันนี้เนาะการกินการกิน
ก้อนหมู่แล้วอันนี้นะ
อ๋อ
อยู่เฮือนแบบนี้แหละ
ฮะ เอ้ยกินโดดเลยเนาะ แล้วได้แต่เอาดีใจว่าเห็นน้องมาคบหน้าคบตากัน
เลย
ไก่เขาก็ออกไข่
ไปสันสีประมาณนี้เนาะให้ชุมเจ้าคุยกันก่อนเดี๋ยวเอ้ยขอจบคลิปก่อน เนาะ <laughs> โอ้เราน่ะคือนายผู้ห้องเพลงเฉลยวันหน้าเลย คือว่าแต่ว
โอ้โหบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
เลย
อ๋อโอเคท่าน้องอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
สบายด
โดย
ี